เมื่อบอสยอดเสน่ห์ถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องสุดโหด
แบบนี้พวกเราควรทำยังไงกันต่อดีคะ
คุณก็ต้องคิดแบบฆาตกรไง
คือคุณต้นน่ะ
ผมทำไมอ่ะ
บอสฉันขยันเชือด ภาพยนตร์ thriller comedy ชวนลุ้นชวนฮาชวนสงสัย
แค่สงสัยอะ
ผลงานประเดิมค่ายใหม่ไทยเมเจอร์ โดยผู้อำนวยการสร้างมือทองสุดเก๋าแห่งวงการ คุณวิสูตร พูลวรลักษณ์เจ้าของผลงานระดับตำนานอย่างแฟนฉัน
เจี๊ยบตัดยางเราทำไมอ่ะ
หนังแอคชั่นคอมเมดี้สุดฮาโอเวอร์ไซส์ทลายพุง
ขอบใจมากที่ให้ข้อมูล
ครับป้า
และหนังระทึกขวัญโกอินเตอร์ The Pool นรก 6 เมตร
ไม่มีใครติดอยู่ในสระว่ายน้ำจนตายหรอก
จากความวายป่วงในสอนอความสยองในสระน้ำสู่ความฮาปนผวาของแก๊งหนุ่มสาวชาวออฟฟิศที่ดันไปรู้ความลับของเจ้านายสุดหล่อสุดขยัน ที่คาดว่าอาจจะเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ยังลอยนวลมาจนถึงปัจจุบัน
คนนี้หายไปไหนแล้วล่ะคะ
คนนี้เขาเสียแล้วจ้ะ
เมื่อต่อมเผือกของพวกเขาพุ่งปรี๊ดถึงขีดสุดจึงเกิดการรวมตัวเฉพาะกิจเพื่อขุดคุยอดีตของบอสให้จงได้
ฆาตกรนักล่าสาวออฟฟิศเหรอ
นี่กวนตีนปะเนี่ย
แม้ใจหนึ่งจะกล้าแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวภารกิจสุดลุ้นสุดฮาที่ใครพลาดเป็นอันต้องโดนเชือด
คุณรู้เรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหม
นอกจากจะได้ผู้อำนวยการสร้างรุ่นเก่ามาดูแลบอสฉันขยันเชือดยังได้สองผู้กำกับคู่หูนักเขียนบทฝีมือแสบ โอมสอนพัฒน์ และตีผู้วนิชผู้เขียนบทหนังสงครามสตาร์ทอัพ
แต่ยังไงแอปกากาของคุณน่ะก็ไม่มีวันชนะผมได้หรอก
แอปวอลแอปชนแอปและยังเป็นผู้กำกับรวมของโอเวอร์ไซส์ทลายพุง ที่มีฝีมือโดดเด่นในการเล่นมุกสไตล์ visual comedy ใช้งานภาพและการตัดต่อปรุงเสริมเติมแต่งมุกตลกให้ออกมาจัดจ้าน
กูว่าตายเหอะ
คราวนี้พวกเขาพร้อมมอบความแปลกใหม่ให้หนังไทยด้วยการผสมหนังตลกสุดเฮฮาเข้ากับหนังระทึกขวัญที่เล่นกับสถานการณ์สุดจะคาดเดา
แหมคนหล่อรวยเนี่ยจะเป็นฆาตกรไม่ได้งั้นหรอคือคุณต้นน่ะ
ผมทำไมเหรอ
จริงดิ ทับจอ LCD เนี่ยนะ
นอกจากนี้พวกเขายังขนกองทัพดารามาประชันบทบาทกันมากหน้าหลายตาอาทิ
แอบถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปบอสลง IG นะคะ
ก้องสหรัถนักแสดงรุ่นเก่ามากเสน่ห์ที่คนส่วนใหญ่คุ้นชินกับบทบาทชายมาดนิ่งเด็ดเดี่ยว แต่ถ้าระเบิดอารมณ์ขึ้นมาล่ะก็
ผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
ครั้งนี้เขามารับบทเป็นคุณต้น ประธานบริหารวัย 40 ปี ที่ชีวิตส่วนตัวล้วนเป็นปริศนา ซึ่งทุกคนต้องมาไขคำตอบกันว่า มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
คุณก็ต้องคิดแบบฆาตกรไง
ไอซ์ ปรีชญา เจ้าแม่หนัง comedy จาก ATM เออรักเออเรอและ I Fine Thank You Love You
ชีวิตดี
รับบทเป็นโบกี้ สาวสวยแผนก PR เจ้าของช่อง YouTube ไขปริศนา เคียงคู่กับเมษา สาวแบ๊วแผนกจัดซื้อ ขวัญใจทั้งออฟฟิศ
แรงว่ะ
รับบทโดยมุกดา สาวสวยน่ารักที่ประเดิมภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ
เออนานๆพี่จะรู้สึกว่าเมษาตั้งใจทำงานนะเนี่ย
เสริมทีมความแสบโดยสองตัวพ่อด้านเสียงห่าเผือก พงศธรที่เพิ่ง comeback สู่จอใหญ่ ขโมยจอทุกซีน ในอ้ายคนหล่อลวง รับบทเป็นปั่น หัวหน้าฝ่ายการตลาด ตัวเชื่อมสัมพันธ์ ระหว่างบอสและพนักงาน โอ๊ตปราโมทพลิกบทบาทเป็นด็อกเตอร์อ่าง ยอดนักสืบเอกชน ที่มาพร้อม skill พูดเก่ง วาทศิลป์เป็นเลิศ
ทุกคดีก็เลยกลายเป็นการฆ่าตัวตายครับ
แถมยังเชื่อด้วยว่า ประเทศไทยของเรานั้น มีฆาตกรต่อเนื่องอยู่จริง
นี่อย่าบอกนะว่าเชื่อไอ้ด็อกเตอร์อังอังอังอะไรเนี่ย
อ้าว
ๆ และขอแนะนำสองน้องใหม่ผักกาดพอวิไลน้องหน้าเดทจากหนังสั้นไวรัลสุดฮิต และนอนบ้านกูเอง เจ้าของเพจสุดกวนมาแรง รับบทเป็นสองพนักงานหน้าใหม่ แต่ดันเป็นสายเปื่อย แถมยังถูกหลอกมารวมเป็นหัวโจกสืบคดีโหด โคตรอันตราย
หลักฐานอะไรก็ไม่มี
ลองหาข้อมูลของเป้าหมายเพิ่มขึ้น
นึกว่าตัวเองเป็นโคนันหรือไง
แสดงว่าบอสคือ
คุณสนิทกับเมษาเขาด้วยเหรอ
คะ
โทษทีนะ ผมคงปล่อยไว้ไม่ได้
เพราะว่ามันคอขาดบาดตาย แกถึงไม่ควรจะยุ่งกับเรื่องนี้
จะให้ฉันปล่อยไปได้ยังไง
เพราะว่าฉันเป็นห่วงแก
โบกี้แกอยู่ไหนอะ
อย่างนี้ต้องลาออก เพราะฉันขยันเชือด 1 เมษายน ในโรงภาพยนตร์ ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าบอสของพวกเขาเป็นฆาตกรจริงหรือไม่ ถ้าคุณรักหนังไทย ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ JUST do IT พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย